เกิดเรื่องดราม่าในวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดกันอีกครั้ง เมื่อเหล่าหนังแฟรนไชส์ชื่อดังถูกนำกลับมาสร้างใหม่ ได้เติมตัวละครผิวดำเข้ามาแทนที่ตัวละครผิวขาวกันทีๆ ครั้งนี้ก็เป็น cast คนผิวดำมารับบท Blue Fairy ในหนัง live action Pinocchio ซึ่งส่งผลให้แฟนๆทั่วโลกต่างหัวร้อนกันจนเป็นเฮดีส ทุกโพสต์ในโลกโซเชียลต่างเต็มไปด้วยคอมเมนต์เกลียดชัง ประเทศไทยเราก็ไม่ตกกระแส หลายคนมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นการ blackwashing ที่คนดำจะเข้ามาแย่งพื้นที่คนผิวขาวในวงการฮอลลีวูด เอาล่ะ เรามาสำรวจประเด็นนี้ด้วยกันดีกว่า สวัสดีเราชื่อพลอตตี้ และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ความย้อนแย้งได้บังเกิดขึ้น วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ตัวอย่างของหนังจากแอนิเมชัน Pinocchio ถูกปล่อยออกมา ในเวลาไม่นาน ช่องคอมเมนต์ก็ลุกเป็นไฟ เพราะทางค่ายหนังเลือกใช้นักแสดงอย่างซินเตีย เอริโวมารับบทนางฟ้า Blue Fairy ทั้งๆที่แอนิเมชันต้นฉบับเธอไม่ใช่คนผิวสีสักหน่อย นอกจากเรื่องสีผิวแล้วก็ยังมีเรื่องของการโกนผม เกิดมีมล้อเลียนต่างๆนานาจนทำให้ต้องนึกถึงคริส ร็อก ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงในทีมงาน RareBoiis พวกเราก็มองว่ากรณีนี้น่าศึกษามากๆ และถ้าถามจุดยืนของเรา เราอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจกับเหตุผลหลักๆก่อน อย่างแรก มาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงก่อน มันเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักของการ adaptation หรือการปรับเปลี่ยนตัวงาน จากสื่อหนึ่งไปอีกสื่อหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นนิยายมาเป็นหนัง การ์ตูนมาเป็นหนัง หรือเป็นเกมมาก่อนก็ตาม เป็นธรรมดาที่แต่ละเรื่องจะต้องตัดทอนบางอย่าง และเสริมด้วยสิ่งอื่นเข้าไป ทีนี้แต่ละสื่อย่อมมีฟอร์มหรือรูปแบบการเล่าเรื่อง และการมอบประสบการณ์ที่ต่างกัน ถูกไหม เราขอเรียกมันว่าข้อจำกัดละกัน ถ้าหากจะยึดติดกับต้นฉบับมากเกินไป หนังแบบ Guardian of the Galaxy ก็คงจะจืดสนิท ไร้เสียงหัวเราะและเสียงเพลง โลแกนก็จะเป็นเพียงแค่หนังรวมพลซูเปอร์ฮีโร่ในโลกหลังหายนะ หรือแม้แต่การ์ตูนดิสนีย์เอง ก็กลายเป็นว่า dark และติดเรทแบบที่เด็กดูแล้วต้องร้องไห้ทั้งโรงแน่ๆ ไม่มีอะไรใกล้เคียงกับต้นฉบับอย่างในอุดมคติกันเลยสักนิด แม้แต่ซินเดอเรลล่าฉบับสร้างใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่นำแสดงโดยคามิลล่า คาเบโล ก็ยังมีนางฟ้าผิวดำและเพิ่มความหลากหลายทางเพศเข้าไปอีก แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าต้นฉบับ และตัวต้นฉบับนี่แหละที่เราจะต้องเอามาพิจารณาว่า ถ้าเราเอาเนื้อหานั้นมาทำในรูปแบบอื่น มันจะทำยังไง ถ้ามันเป็นนิยายมาก่อน แล้วมันถูกสร้างให้เป็นสื่ออื่น มันยังถูกเรียกว่าผลงานต้นฉบับได้หรือไม่ ในจุดนี้เราขอใช้คำว่าการตีความใหม่เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบของสื่อละกัน อย่างที่บอกไปเกี่ยวกับข้อจำกัด การจะเอานิยายที่ใช้เวลาอ่านไปค่อนวันสักเรื่อง มายัดลงในหนังที่มีความยาวไม่เกินสามชั่วโมง มันเป็นไปได้เหรอ เพราะฉะนั้นการตีความใหม่ ถ้ามันอยู่ในกรอบที่ว่าเนื้อหาสาระเหมือนเดิม มันก็ยอมรับได้ว่านั่นคือเนื้อหาเดิมได้ใช่ไหมล่ะ และถ้าทำให้หนังเข้าถึงคนหมู่มากได้ง่ายขึ้น โดยการปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย เราว่ามันอยู่ในกรอบที่ทำไปเถอะ ไม่อย่างนั้นพินอคคิโอที่มีต้นฉบับมาจากนิทานภาษาอิตาลี ก็ต้องใช้นักแสดงชาวอิตาเลียน และพูดภาษาพิซซ่ากัน มันก็น่าแปลกนะที่มีคนโมโหนางฟ้าผิวดำ แต่ไม่มีใครมาจับผิดเลยว่าทอมแฮงค์มันไม่ใช่คนอิตาเลียนนะต่อมาเราก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่หนังที่จำเป็นต้องถูกต้องตามประวัติศาสตร์ เพราะว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงทางประวัติศาสตร์ พินอคคิโอเองก็เป็นเพียงนิทานเรื่องเล่า การปรับแต่งให้ตัวละครเป็นชาติพันธุ์ใดๆก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องผิดกฎอะไร นอกจากพินอคคิโอแล้วก็ยังมีผลงานแฟนตาซีอีกสองเรื่องที่เพิ่มคนดำเข้าไป นั่นคือซีรีส์ Lord of the Ring The Ring of Power ของ Amazon และ Percy Jackson ฉบับซีรีส์ของ Disney โดยเรื่องหลังเลือก cast นางเอกแอนนาเบธเป็นคนผิวดำ โดยกรณีนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆ เพราะถึงแม้ว่านิยายจะอธิบายไว้ว่าแอนนาเบธมีผิวสีแทน ผมสีทอง แต่ตัวนักเขียนนิยายต้นฉบับริกเรียเดนก็เป็นคนเลือกให้เลอาซาวาเจฟฟรีส์มารับบทนี้เอง แถมยังออกโรงปกป้องนักแสดงเด็กตอนที่มีดราม่าเหยียดผิวด้วย คือเขาเลือกมาแล้วเพราะเขาคิดว่าดี เราว่าก็น่าดูนะว่าจะออกมาเป็นยังไง บวกกลับมาคิดอีกทีอันนาเบธเวอร์ชันหนังที่อเล็กซานดรา ดาดาริโอนำแสดงก็ไม่เห็นจะตรงกับนิยายนี่นา แล้วทำไมเราไม่เห็นนางโดนด่าเท่าไหร่เลย อย่างว่าแหละ เขาใช้นักแสดงหน้าตาสวยๆ บวกกับคนทั่วไปรู้สึกคุ้นชิน เขาก็รอดคำด่าไปได้แล้ว แต่พอไม่ใช่ beauty standard ของตัวเองแบบในเวอร์ชันล่าสุดแค่นั้น ก็เละอย่างที่เห็น ในทางตรงกันข้าม เคยมีกรณีที่ปรับเปลี่ยนชาติพันธุ์จากหนังที่อิงประวัติศาสตร์อยู่เหมือนกัน นั่นคือมินิซีรีส์แอนโบลินของช่อง Channel ไฟว์ ที่ใช้นักแสดงผิวดำมาเล่นเป็นแอนโบลิน ผลลัพธ์คือถูกรีวิวถล่มยับ และหลายคนออกมาท้วงติงถึงความถูกต้องทางประวัติศาสตร์กันทันที ประเด็นที่ สาม ที่เราอยากจะพูดคือ มันถึงเวลาที่เราจะทลายภาพจำที่บ่มเพาะค่านิยมแย่ๆในอดีตแล้วไหม ที่ตลกร้ายสุดๆ คือ เราอยู่ในสังคมที่พยายามงดกิจกรรมที่ส่งเสริม Beauty Privilege อย่างการประกวดดาวเดือน มีแคมเปญ My Body My Choice แต่พอหนังมีนักแสดงผิวดำเล่นบทนางฟ้า ทุกคนก็เป็นบ้าไปหมด แถมยังมีคอมเมนต์ชาวไทยประเภท ถ้าใช้คนผิวดำทำไมไม่เอาสวยๆอย่างบิยอนเซ่นี่เอาใครมาก็ไม่รู้ มันย้อนแย้งอะ What the แล้วเราก็อยากจะบอกว่าซินเตียเอริโวที่ตกเป็นเป้าเนี่ย เขามีรางวัลการันตีความสามารถไม่น้อยเลยนะทำให้กลายเป็นคำถามกลับไปยังคนเหล่านั้นว่าพอเขาไม่ได้สวยอย่าง Beauty Standard ของตัวเอง ก็คิดว่ามันถูกต้องที่จะไปด่าคนอื่น โดยที่ไม่ได้สนคุณค่าที่เขาได้ทำมา และไม่คิดจะหาข้อมูลสักนิดก่อนลงความเห็นเหรอ โอเค ตรงนี้เราขอตั้งข้อสังเกตว่า สิ่งที่ผู้สร้างหนังรายใหญ่กำลังพยายามทำคือการรื้อภาพ Beauty Standard เดิมๆ ที่คนผิวขาวถูกมองว่าสวย คนมีผิวเข้มจะถูกมองว่าด้อยกว่าออกไป หลายคนอาจจะยังสงสัยว่า อ้าว แล้วชาติพันธุ์อื่นๆล่ะ คนผมแดง คนเอเชียก็โดนเหยียดนะ ทำไมถึงเปิดพื้นที่ให้คนดำมากกว่าขนาดนี้ เราขออ้างประวัติศาสตร์การถูกกดขี่ของคนผิวดำที่ถูกกระทำโดยคนผิวขาว เรื่องนี้มีมากมายและฝังลึกในประวัติศาสตร์ฮอลลีวูด ในสมัยก่อน หนังมากมายที่มีบทคนดำ พวกเขาจะให้นักแสดงที่เป็นคนผิวขาวมาทาตัวดำเล่นแทน ปรากฏการณ์เหยียดผิวสุดน่ารังเกียจนี้มีชื่อว่า Blackface โดยเริ่มมีปรากฏการณ์มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า จากหนังระดับ epic ที่นักเรียนหนังทุกคนจะต้องผ่านตา คือเรื่อง Birth of a Nation หนังเรื่องนี้นำเสนอคนดำในอเมริกาเป็นปรสิตที่น่ารังเกียจ และสร้างภาพกลุ่มคูคลักแคลนส์ว่าเป็นผู้พิทักษ์คนผิวขาวชนชาติอารยัน โดยภายหลังมีการอ้างถึงหนังเรื่องนี้ไว้ว่า เป็นตัวจุดประกายความรุนแรงของการเหยียดผิวในหลาย ๆ เมืองที่อเมริกา และเราก็ต้องบอกว่า อเมริกาเป็นเมืองอุตสาหกรรมหนังที่ทรงอิทธิพลที่สุด ไม่แปลกเลยที่ทำไมคนผิวดำถึงถูกนำมาพูดถึงอยู่บ่อยๆ ถ้าจะว่ากันตามตรง ไอ้คำว่า blackwashing สำหรับเราเนี่ย มันไม่มีจริง เพราะอุตสาหกรรมฮอลลีวูด พวกเราต่างก็รู้ดีอยู่ว่าถูกครอบครองและขับเคลื่อนโดยคนผิวขาวมาตลอด หนังเรื่องสำคัญของโลกภาพยนตร์ในอดีตหลายเรื่อง มีพื้นที่ให้คนดำปรากฏตัวเพียงไม่กี่วินาที และบทพูดไม่กี่ประโยค ฉะนั้นถ้ามองตามความจริงแล้ว ไม่มีทางที่คนดำจะแย่งงานคนขาวไปได้ แต่คนขาวแย่งงานคนดำเนี่ย มันมีอยู่จริง อย่างที่เราอธิบายเรื่อง Blackface ไป เรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับ Blaxploitation ถ้าใครอยากรู้เรื่องมากกว่านี้ เราเคยทำคลิปชื่อ ทำไมกังฟูต้องฮิปฮอปไว้ ในยุคปัจจุบัน อคติทางชาติพันธุ์กำลังถูกทลายลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางการตลาดหรืออย่างอื่นก็ตาม ซึ่งนั่นก็คือเรื่องดี ทั้งในแง่ของความหลากหลายและโอกาส เราได้เห็นตัวละครเอเชียมีบทบาทในหนังซูเปอร์ฮีโร่ฮอลลีวูด หลังจากที่ก่อนหน้านี้ถูกมองเป็นแค่ตัวประกอบหน้าซ้ำ เราได้เห็นเจ้าหญิงดิสนีย์ผู้กล้าที่เป็นสาวผมแดงแบบที่คนเคยล้อ เราได้เห็นผู้หญิงหน้าเป็นกระถูกมองว่าโดดเด่นและไม่โดนเหยียด และแน่นอนว่าในกรณีนางฟ้าผิวดำก็เช่นกัน โลกยุคใหม่กำลังอ้าแขนรับในความหลากหลาย อนาคตเราจะปลูกฝังให้เด็กๆที่ไม่ได้เติบโตมากับ Beauty Standard ให้สามารถยืดอกยอมรับความงามและสิ่งพิเศษในตัวเองได้ เป็นสาเหตุที่ทางเราเห็นด้วยกับการแคสตัวละครครั้งนี้ มาถึงจุดนี้ บางคนอาจจะมีคำถามว่า และทำไมไม่เลือกที่จะผลิตงานจากเนื้อหาใหม่ๆไปเลยล่ะ พวกงาน original อะไรอย่างงี้ก็ได้ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ผลงานหลายเรื่องที่ถูกหยิบยกมาตีความใหม่ มันเป็นผลงานระดับคลาสสิกที่หลายครั้งอาจจะเห็นได้จากการยกตัวอย่างในหนังสือหรือวรรณกรรมอื่นๆด้วยซ้ำ เราเชื่อว่าอดีตมันเปลี่ยนไม่ได้ แต่อนาคตกับปัจจุบันมันเปลี่ยนได้ มันจะไม่ดีกว่าเหรอ ที่จะทำลายภาพจำภาพลักษณ์แย่ๆ ด้วยการตีความใหม่ และอีกคำตอบคือ อาจจะเป็นความ sensitive ของเราเองหรือเปล่า ที่พอไปจับต้องผลงานระดับคลาสสิกแล้ว มันถูกตีความหลุดจากกรอบภาพจำที่เราเชื่อ จะต้องกลายเป็นประเด็นทันที ถ้ามองภาพรวมตลาดดีๆ พวกงานที่เรียกว่า original มันก็ถูกผลิตออกมาอยู่เรื่อยๆนะ เพียงแต่เราไม่ได้ไปโฟกัสและมองถึงประเด็นนี้ในหนังพวกนั้นมากกว่า ท้ายที่สุด ไม่ว่าแต่ละคนจะรู้สึกยังไงกับการดัดแปลงหนังของดิสนีย์ พวกเรามีความเชื่อเสมอว่า การนำผลงานคลาสสิกมาตีความใหม่ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะอย่างน้อยก็ช่วยให้เรื่องราวที่มีค่าได้ถูกเล่าขานต่อไปได้เรื่อยๆ ทางเราก็อยากให้ทุกคนลองวางอคติเรื่องชาติพันธุ์ลง เราคิดว่านี่จะทำให้เราเสพผลงานต่างๆ ได้อย่างล้ำลึกและมีความสุขขึ้นได้อย่างแน่นอน ขอบคุณทุกคนนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราสำหรับสาระน่ารู้ที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ เจอกันคลิปหน้าครับ